บรรยากาศสวนของน้าเล็ก เป็นไงฮะ เจ้า Coffee Cup นะหรือว่า บอนถ้วยกาแฟเนี่ย เริ่มสวยเริ่มงามแล้วก็ เริ่มแทง ใบแทงช่อขึ้นมาเยอะแยะเลย นี่แหละถ้าเราเลี้ยงแล้วเราเข้าใจว่าเขาจะต้องอยู่ในน้ำ นะ เขาก็จะ สวยงามนะตามที่เราต้องการได้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันศุกร์ ก็ถือว่าวันศุกร์แห่งชาติกันแล้วกันนะนะ ก็ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟกับบรรยากาศสบายๆกับน้าเล็กอีกแล้ว นะ วันนี้ ก็พามาชมสวนอีกนั่นแหละแต่ว่า สวนในแต่ละวัน มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปเรื่อยๆนะ การจัดมุมการจัดแต่งนะความสวยงามของ สวนของน้าเล็กเนี่ย ก็ เปลี่ยนแปลงแทบทุกวัน นี่แหละเรามีไม้ให้เล่นเยอะๆ มันก็จะไม่จำเจ เพราะว่าน้าเล็กนึกถึง เวลาเราไปเที่ยวใน ตามรีสอร์ทตามอะไรเนี่ยเขาจะมีไม้สวยๆมาจัดแต่ง มาปรับมุมมาเปลี่ยนมุมอันไหนที่มันไม่สวยก็เอาออกไปอันไหนที่สวยก็เอาเข้ามา เนี่ยสวนนงนุชเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าเราไป ตรงกับช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนต้นไม้นะ เนี่ยอยู่สูงๆก็จะใช้เคน ไม้ตัวไหนที่ไม่สวยเอาออกไปไม้ที่สวยก็ ที่เขาเลี้ยงไว้จากโรง เพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมาเปลี่ยน เนี่ยหลักการของการเลี้ยงต้นไม้ไม่ใช่ว่า เราจะเลี้ยงตรงนี้ให้สวยงามที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในแต่ละที่ไม้แต่ละชนิด การเหมาะกับ บรรยากาศในแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้า เราเลี้ยงได้สวยแล้วเราก็จะเอามาเปลี่ยนมาจัดมาแต่งเนี่ย เห็นไหม อากาเวสวยๆนะน้าเล็กก็เอาต้นใหญ่มาเปลี่ยน นะ ก็สวยงามไป วันนั้นที่ใส่เป็น เจ้าผีเสื้อ ตอนนี้ก็ สวยงามขึ้นแล้วแล้วก็ออกดอกแล้วนะ ดอกจะออกในตอนช่วงเวลากลางวัน นะดอกจะสีม่วงอ่อนสวยงามฮะสวยงาม เริ่มสวยเริ่มงามกันแทบทุก กอแล้วนะ นี่แหละเลี้ยงไม้บางที ช่วงที่แล้งเราไม่ได้ดูแลมันก็จะ ว่า แห้งเหี่ยว ใบนี่ แบบใบตายเลย แต่น้าเล็กก็เข้าใจฮะรู้ว่า เราจะเลี้ยงยังไงให้กลับมาฟื้นให้เร็วที่สุดแต่ละใบสดใสมากนะโดยเฉพาะพืชตระกูล เอ ฟิโลเดนดอนเนี่ย เนี่ยใบเขียวงามเลย เนี่ยเจ้า นี่ก็ใบเหลืองเหี่ยวนะแล้วก็เอามาเปลี่ยนที่ มาอยู่ในร่ม แล้วก็เริ่มสวยงามขึ้นแล้ว เจ้า บันไดเศรษฐี ก็เริ่มเขียวเข้มงามขึ้น เศรษฐีเรือนกลางโอ้ยเศรษฐีเออเศรษฐีเรือนกลางฮะ เนี่ยใบเขียวๆเนี่ย เนี่ยก็งามขึ้นแล้ว เนี่ย จะอัญมณีนะ นั่นเลยก็ เปลี่ยนจากกระถางที่เป็นเลี้ยงในน้ำก็เอามาเลี้ยง ในกระถางซะก็เริ่มงามแล้ว ตัวนี้โดน หนอน กินใบ ไม่เป็นไรแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะ เฟิร์นนะเนี่ยเฟิร์น ก็เริ่มฟื้นแล้วนะน้าเล็กย้ายมาปลูก เฟิร์นใบเงิน อันนี้ก้ามกุ้งขนนะ ต้นแม่ต้นลูกนะ อันนี้ ก้ามกุ้ง นะ เหมือนเหมือนกุ้งนะนะเนี่ย ต้นแม่ ต้นแม่ต้นลูกนะ เนี่ย ตรงนี้ นะเล็กต้นบอนที่มันสภาพแย่ๆโทรมๆรู้ว่าเขาต้องการอะไรต้องการน้ำ น้าเล็กได้ลังโฟมเก่าก็เอามาใส่ไว้นี่ฮะ แล้วก็ ให้น้ำขัง เขาก็ สามารถที่จะ งอกงามได้นะ นู่นฮะ ตรงนั้นล้วนแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะ อันนั้นเป็นขุนโจรกลับใจหรือว่า เพชรพระนารายณ์นะกำลังออกดอก เดี๋ยว ออกดอกสวยๆจะถ่ายให้ชมนะ ข้างหลังก็เสน่ห์จันทร์นะ กวักมรกต ไม้แย่แย่หรือว่าว่านเทวบุตร ตัวนี้ ค้างคาวดำนะ ตัวนี้เศรษฐีใหม่ ตัวนี้มังกรเขียว ตัวนี้มรกต เขียว เนี่ยเศรษฐีเงินหนาที่ น้าเล็กได้มาจากพี่วินิตที่เขา ย้ายไปแล้วก็ มันโทรมสุดๆ เอามาตัดแต่งนะแล้วก็มาอยู่ในร่มไว้ก่อนเพราะว่าไม้พวกนี้ต้องการร่ม เป็นไม้ที่ ชอบรำไร นะการที่จะเลี้ยงไม้แต่ละอย่าง <laughs> ต้องศึกษา น้าเล็กก็ไม่ได้เลี้ยงประจำนะไอ้ เศรษฐีเงินหนา นะเศรษฐีเงินหนานี่ครับเป็นไม้ตระกูลหน้าวัวนะ นะ ต้นหน้าวัว นะ นี่น้าเล็กก็ เลี้ยงใส่ กระถาง ข้างล่างก็จะใส่เป็น กะละมังแตกกะละมังอะไรใส่ดินไปด้วย เพราะนั้น พวกนี้เวลารากเขาทะลุ กระถางเก่า มันก็จะไป อยู่ในกระถางในกะละมังเก่านะทำให้ รากเขาชุ่มชื้นตลอด นะก็จะสวยงามนะก็รอลุ้นกันไปนะว่า จะสวยจะงามแค่ไหน เนี่ย ตัวนี้ ใบเงินใช่ไหม อากาเวใบเงินตัวนี้ อากาเวใบทองโอ้โหมัน ดูแล้วมันชื่นใจฮะ ไม้มงคลทั้งนั้น เพราะสลับน้าเล็กแล้ว ไม้อะไรก็ตามที่ปลูกเลี้ยงงามนะเป็นมงคลทั้งนั้นแหละฮะ ได้มาชื่นมาชมเนี่ยก็ถือว่า สุดยอดแล้วเป็นมงคลทั้งนั้น เนี่ย ความสุขของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คนรักต้นไม้ อ่ะสำหรับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟ ชมบรรยากาศสวยๆของสวนน้าเล็ก ที่ปลูกไม้มงคลไว้แล้วก็นั่งจิบกาแฟชมแทบทุกวัน มุมที่ถือว่าทำให้เรามีความสุขได้ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ